อัน ไม่ต้องนะ อันนี้พี่เขาไม่เอาช้อนลูก ของหนูแปดร้อยจ้ะลูก นี่แปดร้อยน้องดูยอดด้วย ลาบแซลมอนหมึกไข่กุ้งสด คิวที่สองค่ะ ขอบคุณค่ะ มาเปิดหม้อด้วยเมนูแรกกันเลยนะคะ เมื่อกี้มีแต่แยกน้ำเลย ลาบแซลมอนหมึกไข่กุ้งสด ลาบหมึกไข่ กระปุกใหญ่เด้อปุ๊ก
ผักอะไรแม่
ข้าวโพดจ้า ลูกค้าขอใส่เป็นแอดเป็นข้าวโพด ฝักใหญ่ๆหนึ่งฝักไปเลย
มีเบิ้ลด้วยนะ มีเศษข้าวโพดอีกหนึ่งฝัก
ข้าวโพดแพงด้วยตอนนี้ สอง
อะไรก็แพงหมด
สองฝักโล นี่ นี่เป็นลาบนะคะ ลาบแซลมอน อันมีลาบแซลมอนด้วยนะคะ อันนี้ใส่แซลมอนด้วย หมึกไข่แล้วก็กุ้งสด อืม แอดข้าวโพดนะคะนี่
หมุนไปหนึ่งที เพราะว่าสี
จ้า
อืม
ไหนอ่ะ ไหนอ๋อแป๊บหนึ่งบอกแป๊บหนึ่ง เรียบร้อยค่ะ
จ้า
คิวที่สี่ กับเมนูหมึกไข่นะคะ ไข่ปลา เอ้ย ไข่ปูกุ้งสดค่ะ ไข่แน่นๆเลย
โอ้ วันนี้ลูกค้าเอาตังค์ออกกันเหรอเจ๊หนึ่ง
ไม่รู้ค่ะ มันเป็นวันช่วงวันหยุดยาวลูกค้าเขาก็เที่ยวกันบ้างอะไรบ้าง
อ๋อ
นี่ค่ะ
มันโลหน่อย
จ้า หมึกไข่ ให้ดูหมึกไข่
ถ้าใครไม่สะดวกมาประจวบมีเจอที่ไหนอีกมีโอกาสไปไหนอีกเจ๊หนึ่ง
จะไปตลาดนัดปิยาคนลุมวันที่สิบเก้านี้นะคะ ตุลาคม แล้วก็วันที่ยี่สิบนครนายกเนาะโนตแบร์นะคะ เราดูหน้าเพจได้ปักหมุดที่หน้าเพจได้เลยค่ะ
สอบถามข้อมูลได้เนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่รับจองออนไลน์นะเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะ รับคิวหน้าร้านอย่างเดียวเลยจ้า เต็มจอเลยอ่ะตัวเล็กมาก จ้าเรียบร้อยค่ะกับเมนูหมึกไข่กุ้งสดไข่ปูจ้า
ก็ฝากไปดูเมนูตัวเองที่เพจได้นะเจ๊หนึ่งนะเราลงไว้ให้นะครับ
ใช่ค่ะ จ้า
นี่ของใครก็ไม่รู้นะนี่ น่าทานมาก จ้า
อยู่เอาน้ำน้ำเปล่า
เหมือนเดิม
เอาหมึกไซส์สองร้อยห้าสิบเลยไหม ครับเลย ไม่ปฏิเสธหนูเลยละ
ไม่ได้มาไกลหนูตามมาจากกาญจนบุรีเลย
พ่อพ่อไม่ปฏิเสธพ่อไม่ปฏิเสธเลย
มาจากการเลย
ทนรีวิวไม่ไหว
พี่อยู่แถวไหนครับเนี่ยการ
อยู่อำเภอเมืองเลยค่ะ
อ๋อ
แซลมอนแล้วก็ไข่แมงดาผลไม้รวม
น้ำยำเหลือก็สามารถใส่ตู้เย็นทานได้อีกนะไม่เซ็งนะครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวให้พี่ก็ถ่ายตอน เสร็จหน่อยนะ
ผลไม้รวม
เดี๋ยวตอนทำเสร็จจะให้ถ่ายนะ ผลไม้รวม
แม่กินก่อนเดี๋ยวอิ่มนะอย่าเพิ่งกินอะไรเยอะ เดี๋ยวอิ่มก่อน ไข่นกกระทา อันนี้เขาเรียกไข่นกกระทาทอด
มีไข่เต่าด้วย
ไข่เต่ามันอีกอย่างหนึ่งไม่ใช่แบบนี้ใช่ อันนี้เจ้าดึกดำบรรพ์เลย ลูกแกเล็กกว่าเพื่อน ดูจากหน้าคนทำก็ได้นะ <laughs> เมื่อกี้ดูจากหน้าคนทำอันนี้หมึกไข่ค่ะไข่แมงไข่แมงดาแล้วก็แซลมอนจากผลไม้รวม
อันนี้ยำอะไรเจ๊หนึ่งแม่ถาม
แอบด้วยแซลมอน จ๋า หมึกไข่มาตรฐานก็อยู่ที่สองร้อยบาทพร้อมยำค่ะแม่ ใช่ แล้วแต่เราชอบ
อ่านี่สโลนนู้นก่อนเลยกล้องนู้นเลยแม่
จ้าอ่ะ อันนี้ห้าร้อยค่ะ
หนึ่งเอาเจด้วยหนึ่งสอง
เจ๊เหงื่อแตกเลย
สวยค่ะ
<laughs> เจ๊กำลังเหงื่อแตกเลย
สวยค่ะ
อ่าเรียบร้อย
เมนูก็ตามวัตถุดิบที่สั่งเลยเนาะ
ใช่ค่ะ เราอยากกินอะไรเราก็สั่งตามใจได้เลยค่ะ
อันนี้มาจากกาญจนบุรี
ใช่ค่ะ
ฝากไปดูเมนูตัวเองด้วยนะ
อ่าเรียบร้อยค่ะ เมนูต่อไปค่ะ ดีครับ
นะครับสวัสดีครับ
ทำอะไรคะ สวัสดีค่ะ ไปเที่ยวไหนคะน้องอาย เผ็ดๆเลยเหรอ
โอ้โห ก็ด้วยหนึ่ง
สีไม่ได้ขู่นะ นี่เผ็ดจริงนะนี่ มะม่วงข้าวโพดพิเศษ
พิเศษข้าวโพด เป็นฝัก เวียนกล่องเหรอ ข้าวโพดก็ขึ้นกล่องแล้วอันนี้ก็พิเศษนะเจ๊หนึ่ง ถึงก็ต้องเพิ่มน้ำยำเลยเพราะข้าวโพดเยอะ บ้า โหสีเนี่ย แน่นกล่อง
อืม
ถึงก็แน่นกล่องเลยโหพี่หนึ่ง
ฉ่ำๆเลย เขาไม่ได้กินยำไอ้นี่นะเขากินยำข้าวโพด <laughs> จ้าเรียบร้อยค่ะ
ตามมาได้เจ๊หนึ่ง อันนี้เมนูอะไรเจ๊หนึ่ง
ปูม้าสดค่ะหอยแครงแซลมอนหมึกไข่ มะม่วง เดี๋ยวมะม่วงจะใส่ให้ถุงต่างหากนะเอาไปใส่เอง
พอมันไม่พอใช่ปะ
ใช่แค่ข้าวโพดสองฝักก็ล้นแล้ว
<laughs> โอเคโอเค
นี่ถ้าใส่ไปก็เต็มแล้วเนี่ย
ตายแล้ว
จ้ะหมูยอแซลมอนนะคะเรียบร้อยค่ะฉ่ำๆเลย จ้า ปุ๊กเร็ว ไม่ต้องเผ็ดมากนะแม่นะ ได้หนูใส่เผ็ดน้อยๆให้ เมนูต่อไปนะคะกับเมนูยำขนมจีนจ้า น้องปิดฝาลูกเดี๋ยวฝาหายครับ อืมมีไข่ด้วย ไข่ปลาทู
เมนูนี้เท่าไหร่เจ๊หนึ่ง
แปดสิบบาทจ้า คิวที่เท่าไหร่จ๊ะ อ๋อสิบเอ็ด
นี่คุณแม่
น่ากินมากยำขนมจีนปลาทูค่ะ เรามาปิดท้ายกันด้วยเมนูปูม้าสดกุ้งสดหมูยอแซลมอนค่ะ ฉ่ำๆกันเลยนะ
ดูไซส์กุ้งหน่อยเจ๊หนึ่งตัวใหญ่อยู่นะ
ปูม้าสดใช่ค่ะ
อืม
นี่ ไซส์ประมาณไม่เกินยี่สิบแปดตัวโลนะคะ ต่อด้วยหมูยอ
ที่เขามากินบ่อยจนเราคุ้นหน้าเองหรือไง
เมนูของหนูคิวที่เท่าไหร่ สิบสอง
สอง แต่วันนี้สั่งกัน ดุ โหปูมันเนื้อใสมากเจ๊หนึ่ง
เต็มกระปุกเลย
อืม
ปูม้ากุ้งสดนะคะบวก แซลมอน
เนื้อปูใสมาก
ตบท้ายด้วยแซลมอน
ฝากอะไรหน่อยเจ๊หนึ่ง
จ้า ฝากสำหรับ
ออนไลน์ออนไลน์
สำหรับอ่า YouTube นะคะเจ๊หนึ่งฝากช่องเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากด้วยแล้วก็เพจเจ๊หนึ่งแซ่บตามปาก TikTok เจ๊หนึ่งแซ่บตามปากแล้วก็สำหรับออนไลน์นะคะสามารถสั่งได้ทุกอาทิตย์ทุกสัปดาห์นะคะเราเปิดรอบสามารถดูได้ที่หน้าเพจค่ะว่ามีรอบวันที่เท่าไหร่บ้างนะคะแต่เราเปิดทุกวันจันทร์อยู่แล้วดูว่าเราถูกใจรอบไหนก็สั่งทักเข้ามาได้ส่วนสำหรับ on tour ค่ะวันที่สิบเก้าตลาดนัดพิยาคนลุมนะคะวันที่สิบเก้าตุลาคมนี้นะแล้วก็วันที่ยี่สิบที่นครนายกนะคะร้านตัดผมโน้ตแบร์ค่ะสามารถปักหมุดไปได้เลย
ครับ
สำหรับคลิปนี้เจ๊หนึ่งบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายจ้า